การ test นะครับ โดยใช้ test ดูว่าวาล์วนะครับ วาล์วเนี่ยจะรั่วหรือไม่รั่วนะครับ อันนี้วาล์ว ID นะครับจะใหญ่นะครับไอเสียจะเล็กจะเสีย E นะครับ ID 2อันนี้เป็น 16 วาล์ว 4 4 4 2 8 4 3 2 4 4 16 16 วาล์วไงของเดิมๆมารถเดิมๆแต่ก่อนมีวาล์วเดียว ID ไอเสียตอนนี้มันต้องการให้อากาศ flow ไอเสีย flow ก็เลยสร้าง 16 วาล์วขึ้นมาฝั่งละ 2 วาล์วนะเราก็เช็คเราก็ ใช้น้ำก็ได้นะครับ ใช้น้ำมันก็ได้นะครับ ใช้น้ำมันอนูมันจะเล็กกว่ามันจะเทง่ายใช้น้ำก็ได้ครับ เทลงไปที่ช่อง ID นะครับ แล้วก็ดูนะครับ ดูพวกนี้ ไม่มีรั่วเลย แสดงว่าวาล์วนั้นปิดสนิท เดี๋ยวก็เช็คฝั่งไอเสียต่อนะครับเดี๋ยวเช็คฝั่งไอเสีย โอเคครับ เรามาเช็คฝั่งไอเสียต่อนะครับ เราก็เทเข้าไป ครับ โอเคนะครับ ไม่มีไหลออกมาเลยนะครับโอเค ก็ปิดสนิทนะครับ ทาง ID เสียนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องบดวาล์วมัน โอเคนะครับ วิธีการตรวจเช็ควาล์วว่า ปิดสนิทไหมวาล์วรั่วไหมด้วยฮะด้วยการ test แบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองไปทำดู แต่มันต้องเปิดฝาสูบมาต้องมีความเข้าใจกับมัน